สดๆตัวใหญ่ครับ มาอย่างนี้ครับผม
ปูมาจากไหน
ตัวใหญ่มากจากแจ็คซีฟู้ดครับผม ขอบคุณพี่แจ็คและก็หอยแครงตัวใหญ่ครับ จะให้กุ้งมาอีกเลยเกรงใจเลยกลับก่อนครับผมแจ๋ว ก่อนสิรอบปูตัวใหญ่ครับผมใส่เลยพริกบ้านห้องเผ็ดๆแล้วก็กระเทียมแล้วก็ อันหักผักซี่หอมตำเลยบ้านนี้
ตำไปแล้วซีฟู้ดบ่
ซีฟู้ดเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานทานง่าย
ใส่ปลาร้านำบ่
ใส่ตัวเนาะ แหลกเรียบร้อยครับผมไม่ต้องแหลกมากหรอกครับเฮ็ดกินเองครับผม น้ำกระเทียมดองจวบลงไป ขาดไปเลยอายิโมโตะผงนัว น้ำปลาแดกแล้วคอยมันจางไหล
แจ่วปลาร้า
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
ซีฟู้ดปลาร้า
หวานทานง่ายน้ำตาลหยอดหน่อย น้ำตาลปี๊บก็ได้หรือว่าน้ำตาลทรายดีกว่าสบายใจดี เปรี้ยวหวานครับรสเปรี้ยวหวานทานง่าย ว้าว นี่เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้า คนอื่นทำแทบตายแต่เรามาทำต่อหน้านี่แหละเขาเรียกว่าผักชีโรยครับสุกเรียบร้อยครับโอ
ปูม้า
ยสดๆนะครับ ฮ้อนมือฮ้อนมือ
เพิ่นตักออกจากไอ้
โอ้ยฮ้อน
บ่อเลยเลยเนาะ
แมน
เขาเลี้ยงไว้
ในคลิปนี้ในคลิปนี้ โอ้ยน้ำเดือดแล้วครับอุ้ย น้ำเดือดแล้วครับ น้ำตีลวกปูเนาะ
อืม ลวกเอาก็ได้ดอกหอยนั่นนี่
เจ๋ว
ดีค่ะ
ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมฝากกดติดตาม ช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์ด้วยนะครับผมภาษาไทยวันฉลองแซ่บเวอร์ subscribe กดติดตามไปซื้อครับผมหายไปนานนะครับผมในช่อง YouTube ครับผมวันนี้มี
หอยแครงลวก
หอยแครงแล้วก็
ปูม้านึ่ง
ปูม้านึ่งเอามาจากใคร
เอามาจากพี่แจ๊ค
พี่แจ็คนะครับผมหรือว่าชื่อ Facebook
ร้าน ชื่อละ
Facebook ข้างล่างนี่เลยเดี๋ยวจะปักให้ดูครับ
เออ
ชื่อ Facebook ก็ปลาเผาซิ่ง
ปลาเผาซิ่ง
กับผมหรือว่าพี่แจ็คพระรามสามนะครับให้ของกินมา
ขายอาหารทะเลสดๆ
ของทะเลสดก็ให้หอยแครงมาจะใช้กุ้งผมผมก็บ่กินผมนี้ก็เอาเลยคุณครูโซโล่เลย นะครับผมปูสดๆปูมาของปูสูตรเพิ่นย่ายนี่มักไหล
ปูม้าของโปรด ชอบปูม้าเนาะ
ครับผม
เอามีดบ่
นำเลย นี่บอกเลยแกะเลยเพียวๆเลยคุณครู
โอ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ
ว้าว
แม่นบ่มีไข่มันบ่ได้
ไข่ตัวไหนให้เมียจ๋ากินเลย
โอ้มีไข่เอาให้เพิ่นมึง
ให้เมียจ๋ากินเลยพี่ไข่มัน
เอาเอามาให้ไปดู
ครับผมเนื้อล้วนนึ่งเอาครับผม
โอ้ปูม้ามีไข่เด้อ
ขอสดๆตอนแรกเขาจะนึ่งให้นะตัวเองมีนึ่งด้วยนะ มีย่างกุ้งด้วยมีย่างมี
ถ้านึ่ง ถ้านึ่งอ่ะต้องใส่นม
มีย่างมีอะไรด้วยอันนี้คุณครู
เดี๋ยววันหลังค่อยอุดหนุนอีก
อุดหนุนใส่เพิ่นบอกเงิน
เอาไว้ เออเกรงใจ
อู้ไข่ครับผมไข่อีพี่
โชว์น้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มตำเองครับผมวันฉลองตำเองครับ แซ่บ
หายไปหลายวันเพราะว่าขาย
ขายของทางออนไลน์
ขายของออนไลน์ขายขนม
ขาย ขนม
ขนมนำเข้านะคะนำเข้าจากจีนนำเข้าจากอะไรนะเกาหลี
สั่งได้สั่งได้ โอ้ยเล็บมือข่อย
อืม
หอยข่อยกันนี่ก็แค่บ่ได้ ล่างอย่างดีเด้ตอนของเพิ่นสด
ป๊าดนี่บอกไข่
แจ็คซีฟู้ด
ดูไข่ปู
แดงๆนี่คือหอยอันนี้คุณครู่กินก่อนเนี่ยเอา คู่จ๋า อ่ะ
อืม
ตัวเองไปก่อน
ป๊าดทำไมตัวใหญ่จังอะ
ตัวใหญ่จ้าตัวไม่เล็กโอ้ยจะไม่ เปลี่ยนเลยเนี่ย
เขาชอบอะไรรู้ป่ะเตียงเขาอยากถ่ายรูป
ถ่ายรูปยังอีก
เขาจะได้ไข่ปู
เอาถ่ายก่อนเอาถ่ายก่อน
เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถ่ายนี่พี่ของผมหน่วยไงพี่ครับ ว้าว
ไข่ปูม้า โอ้ my god
ขอบคุณพี่แจ็คอีกรอบหนึ่งเลยแจ็คซีฟู้ด
สั่งได้
หรือว่าปลาเผาลิซซิ่ง
ปลาเผาซิ่ง
ปลาเผาซิ่งนี่ครับลวกหอยแครงลวกเองนี่ครับเนี่ย นี่ครับ
เตียงปูปูมาไข่โลจักบาทเนี่ย
สดๆปูมาใคร
เนี่ย
จักว่าบ่รู้ว่าตอนเพิ่นให้ฟรี
<laughs> เต็งก็ไปเอาแต่
<laughs> เราให้ฟรี บ่อยากเอาเด้เพิ่นก็ไม่คิดเงินลูกน้องเพิ่นนี่ครับ ว้าวสด
แถวพระรามสามสั่งได้เนาะ
ๆสั่งได้สั่งได้
แกมีบริการนึ่งเนาะ
มีมีมี มีนึ่งมีย่างมีย่างไว้เด้
อืม
พี่ครับ
อือหือื
อ ม
สดอะ
โซฟา อืม เลือด อืม
แบบนี้ดีนะไม่ต้องสุ่มได้สดด้วย
อืม ได้สดบ่ต้องซุ่มตัวนี้เอาตัวกินนี่ไปเครื่องเขาเอานี่
อืมไม่ต้องสุ่มเอา
ตัวอันไม่หาบ่เห็นหาผู้
ไหน
คุณครู่เสียบขาก
สด
สดมากของสดๆครับผม
สดมาก
นำมาเด้อคน
เขามีบริการทำให้เนาะ
อืม
ส่งถึงที่
ส่งที่
พระรามสาม
อืม
อ่านทะเบียน
เนี่ย
มีอีกอย่างหนึ่งก็อร่อยนะของพี่แก ปลากระพง
อืม
มีหอยหวานไหมเต็ง
มันสดมีไหม
นะ
อืม
ปลาบูเนาะวันนั้นเนาะ
โอ้ยตัวบูมันสดครับ อืม
อืม
ไปแข้งลวกจานตะบูมีเลียด
มีเลือดเขาไม่กินเยอะนะ ถ้ามีเลือดอ่ะ
เดี๋ยวไป
อื้อหือ
ปุ่นแจเมีย
ดูเขาจะเอาใส่ไข่ อื้อหือ ใส่เข่ามันก็เนาะ
คือว่ามันสดแล้วก็บ่มีดินไหมครับ
ใส่ข้าวด้วย เป็นเกาหลีแล้วค่อย
พี่อุ้ย
แบบนี้กินได้ถ้า
มันสดเนาะตัวเองเนาะ
อืม
ขอเติมตั้งบ่ายก็เด้อ
อือหือ
อ่า หอยต่อปูมันสิหมดบ่ละเฮาเบิ่ง
อือหือ
อื้อหือใหญ่ๆมึงเนี่ย หอยใหญ่ๆหอยสดๆ แจ็คซีฟู้ดนะครับหรือว่าปลาเผาซิ่งนะครับ
ขึ้นเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวขึ้น เฟซบุ๊ก เด้งขึ้นให้ หอยแครงแบบว่าเวลามุเจ้า เคยบ่ครับแบบว่าเฮาไปซื้อของสิ ของเน่าๆหอยแครงแบบว่าดำๆเละๆแบบ เดี๋ยวเขาแจ้งเรา
มันก็แล้วแต่ไซส์เนาะเออแล้วแต่ราคา
บ่แม่นราคาแพงกะ บ่สดกะหลายเพียง
หอยแครงอ่ะเป็นอะไรที่ มันเอาไว้ยากอ่ะร้านค้ามันส่วนใหญ่มันก็เลยไม่ค่อยเอามา แบบสดๆนะ
อืม
อืม แต่ว่าน้ำ
น้ำจิ้มผ่านป่ะ
น้ำจิ้ม
ผ่านไหมเนาะ
ผ่านผ่านอยู่แต่ว่าเข้มไปหน่อยนึง
อืม ตีเป็นสะดวก อันเนี้ย เนี่ยมันเนื้อกาม
อืม
หวานเลย
อืม
เจ้าเสียวกุ้งให้ฟ้าวนี้มากกว่า เจียงใจเพิ่น
จริงมันไม่ได้หรอ
คนถามเลยย่ำใดสิมีลูก คุณครู
อืม
คนถามอะไรเลยย่ำใดสิมีลูก
อืม
มีมีเนาะ <coughs> ก็แต่คนมีน้ำเนี่ย
ทิชชู่เขาอยู่เสร็จละ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองให้เด้อพี่ครับหอยแครง แจ็คซีฟู้ด อืม
สดสดทุกอย่าง ปลาก็สดนะเคยไป
สดทุกอย่างตัวดินดับๆอยู่
ปลาเก๋าก็มีเนาะ
เดี๋ยวยังกินดิเพิ่มเลือดด้วย โอ้ย
อยากกินปู
ยายนี่มักปูตัวพูดอะสดๆแดงจึ้งครึ่งครับผม ไม่เล่าไหม
อือหือ
นุ่ม มันโสภาครับไหมครับ หน่วยใหญ่แล้วก็มันสดไหมครับแล้วก็ลวกเองพร้อมเด้
อือหือ
อุ้ย
ใหญ่มากอะ
อืม
ถ้าโลนึงเขาขายกี่ร้อยเนี่ยติง
อู้อ่ะ
ขนาดเล็กๆก็ร้อยแปดสิบอะ
อืม เรามีใจฟรีเนาะอืม
อืม
อืมเรื่อง ไปมันเลย
อืม
ผมแกะอีกปีไงครับผมเอฟเจ็ดปี
เขาต้องกินข้าวด้วย
ถ้าว่าอยากกินถ้าคนติดตามถึงหกเจ็ดหมื่นผมอยากกินปลาแซลมอนไหมครับ
อะไร
ปลาอะไรปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน ความรุนแรงตัวข่อย อีกแม่นขาดรถอย่าง พี่ครับเบิ่งเด้อบาดนะ ว้าวนี่คือมันสดๆครับผม ของสดเนี่ยมันจะแข็งลืม
มีไข่ทุกตัวเนาะพูดถึงเนาะอืมนู่นนะไข่
ห่วย ของเราสดเนาะ
อืมไข่ไข่ ดูดินี่ไข่ปู
อื ม ลืมซ้อนเลย สุดยอดเนาะ
เอาให้ซิมไข่ปู
บอกคำนี้แล้ว ไม่แล้วก็กินแม่มันอีกรถเมียให้
อืม
ว้าว
อืม
อืม
ไข่หอม
จับมั้ง
อืม
อ่า
เขาชอบปูม้า
อืม
ชอบปูม้า
บักแตงบักแตงตัวเอง
อลังการ
อืมยอดเนาะ
อืมดูไข่ปูดิอืม
ตัวเองกินหอยแครงไหม
อะไร
หอยแครงไหม ไปเบือนบ่แซ่บเด้อ
อืม
สดๆอ่ะ
กินได้เยอะอยู่ถ้าไม่มีกุ้งอ่ะ ถ้ากุ้งนะขั้นแขน ขั้นโต
แผ่แผ่กุ้ง แผ่สร้างแล้วค่อยสนใจแล้วค่อย ดำมันเดียวหรอก อืม
อืม ตัวนี้
อืม บักไง
เต็งเฮ็ดกามให้แน่นะ
เอาบักไง
นี่เด้อ
เฮ้ยขับรถไปลูกพี่อยู่นี่โอ้โห พี่ครับ อ
อืมื
ม เห็นมันจะได้ข่อย
ปฏิทั่ว
เนื้อมันแน่นเนาะ
อืมสด
เนื้อมันแน่นไหมครับพี่ แน่นแน่น ว้าว พี่ครับเนื้อแน่น คือหนวดพ่อหอนแม่ดิยามกินจังซี่พ่อแม่ก็พ่อได้อยากได้กินนั่นหรอวะ อืม
ยำสดๆก็สิแซ่บเลยเนาะ
อืม
ยำปูม้า ยำ
ด้วย โซบ้าครับ กินสิ่งไม่ความสุขเลยครับ กินอยู่ร้านอาหารกินหยังก็สั่ง กินกับเมียแล้วกินเฮ็ดกินเองมันเสียอืม เด้อ สดดีเนาะมึงเนาะ
อืม
สดบ่
ค่อยอยู่ อือหือ บักหอยก็ใหญ่แท้วะ
อืม
หอยอะ ใหญ่ดีอะ อือหือ
หวานเนาะ เว้ย บัก บ่โบจักบาทครับเนี่ย
เรายัง
ไงเนาะ ไงมันเป็นแบบว่าหอยที่มันสดเนาะตัวเองเนาะ
อืม
จอดตรงไม้แข้งเนาะ แกเมียข่อยกัน นี่เป่งๆพี่โอ้ยลวกหอยแครงจะเป็นลวกงามครับข่อยก็ได้
อือหือ เต็มหอย
อ่ะ
บ่ต้องแกะอีกแล้วเด้อหอย จะกินปูอืม
เตรียมบ่แล้วบ่
เขาจะกินปูอืม
เตรียมกินปู โอเค โอ้ยข่อยก็เยี่ยม เอาแม่ ตัวนี้เนาะเนาะเอง
อืม
สามตัวโลเด้ซุ่มมันเนี่ย
ใช่เลย
พี่ครับผมอ่ะคุณครูกินอีกคำนี่แหละเขาก็เอาพ่อคลิปนี้ไว้ซ้ำเนี่ย
อืม
เนาะ
ดูกล้ามเนี่ย
อุ๊ย กระเด็นเขาตา คำหนึ่งเดียว
อืม
โอ้